ชีวิตเมียฝรั่งเนาะ อืม ผัวตุยหนีนะ ไม่มีใครแล้ว สุดแสนทรมานนะ ตอนมีสามีอยู่ได้ อ่า อย่างสบาย แต่พอไม่มีสามีขึ้นมา เงินเดือน เงินเกษียณถึงแม้จะได้เยอะ แต่ค่าใช้จ่ายอยู่ที่นี่ ความรับผิดชอบสูงนะ และเจ็บป่วยขึ้นมา เคยมีสามีดูแล อ่า ณ วันนี้เหลียวแล ไม่มีใคร มันเจ็บปวดนะคะ พี่น้องขาหัวใจอยากจะกลับบ้านไปก็กลัว อืม พี่น้องเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ ความคิดวันนี้คือทางออกเนาะ ทางออกนะคะ เมืองไทยคือสิ่งที่ดีที่สุด ถ้าเรามีเงินระดับ ห้าหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่น หรือแสนของเมืองนอก อยู่เมืองไทยเราอยู่ได้สบาย จ้างคนดูแลได้ เป็นรายวันนะคะ อย่างน้อยก็ มีคนดูแล แต่อยู่ที่นี่อย่าคิดนะคะ ว่าเรามีเงินแสนแล้วเราจะจ้างคนมาดูแลทำกับข้าวกับปลาให้กับเราได้ ไม่พอค่าบ้านค่านู่นนี่นั่นเนาะ วันนี้ยายจ๋ามาเห็นโพสต์ของคุณป้านะคะ ที่เขียนหาคุณชัย เสร็จแล้วมีอีกคอมเมนต์ที่อยู่ใต้ในความรู้สึกเดียวกันนะคะ ว่าหลังจากสามีเสียเนี่ยเนาะ ลองมาอ่านกันนะคะ ขออนุญาตคุณชัยและคุณป้านะคะ เอ่ยชื่อได้เนาะ เพราะว่าโพสต์มานี่ อ่า เป็นความรู้สึกคนในต่างแดน อืมเนาะ สวัสดีค่ะ อยู่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ มา ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ ตอนนี้ หกสิบเจ็ด ปี เกษียณแล้ว สามีก็เสียไปแล้ว เหลือป้าอยู่คนเดียว ป้าได้เงินบำนาญนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย แฟรงค์ และบำนาญบริษัทอีก หนึ่งพันหกร้อย รวมเป็น สามพันสี่ร้อย นะคะ อ่า แฟรงค์เนาะ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณแสนสาม สามหมื่นหกพันบาทนะคะ ต่อเดือน ฟังดูเหมือนเยอะ แต่จริงแล้วพอจ่ายภาษีค่าน้ำค่าไฟ ค่านู่นนี่นั่นจิปาถะในบ้าน อืม ค่าตัดหญ้านะคะ เนาะ และค่าใช้จ่ายสารพัดในบ้านก็เหลืออยู่ประมาณแค่ หนึ่งพันสองร้อย แฟรงค์ต่อเดือนนะคะ หักแล้วเนาะ เหลือประมาณสี่ สี่หมื่นแปด นะคะ บาทของไทย การอยู่คนเดียวในต่างแดน มันทุกข์มากจริงๆค่ะ อยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ไม่มีใครช่วยเหลือเวลาป้าไม่สบายตัวร้อนเกิน สี่สิบ องศาก็ต้องลุกขึ้นมาเช็ดตัวเอง อืม หุงข้าวเอง โทรหาหมอเอง ไปหาหมอเอง ทุกอย่างต้องทำเองด้วยตัวเอง ไม่มีใครพยุง ไม่มีใครจับมือ ไม่มีใครอยู่ข้าง ความรู้สึกมันทรมานมากค่ะ ป้าคิดขึ้นมาว่าถ้าสักวันหนึ่งป้าจะตุย ลงไปที่นี่ นะคะคงตุยไปที่นี่ก็คงไม่มีใครช่วยเหลือ ไม่มีใครอยู่กับป้าในณวินาทีสุดท้าย ป้ากลัวความเหงา กลัวความตุยที่โดดเดี่ยวแบบนี้ค่ะนะ สมัยก่อนป้าไม่เคยคิดแบบนี้เลยนะคะ ป้าคิดว่าอยู่ที่นี่ก็ดีและมีบ้านมีเงินบำนาญก็พอแล้ว แต่พอเจอความจริง ต้องอยู่คนเดียว ไม่มีใครสนใจ ไม่มีใครช่วยเหลือป้าคิดได้แล้วค่ะว่าบ้านเราเมืองไทย ถึงจะไม่ร่ำรวยแต่มีคนดูแล มีความอบอุ่น มีคนไทยด้วยกันที่พร้อมจะยื่นมือช่วยเหลือกัน มันมีค่ามากกว่าบ้านหลังใหญ่ๆ ในต่างประเทศที่เต็มไปด้วยความว่างเปล่าเหงานะคะ วันนี้ป้าก็เลยเขียนมาขอความช่วยเหลือจากคุณชัย ป้าอยากขายบ้านสวิตเซอร์แลนด์และกลับไปอยู่เมืองไทย อยากได้บ้านเช่าเล็กๆ สักหลังที่จังหวัดน่าน วิวภูเขาสวยใกล้วัดจะได้เข้าวัดบ้าง อยากมีคนดูแลป้าทำกับข้าวพาไปหาหมอพาไปเที่ยว ซื้อรถสักคันให้คนดูแลใช้จ่ายอืมตลอด ก็พอค่ะป้าไม่อยากไปอยู่อาศัยกับพี่น้อง เพราะทุกคนเห็นแก่เงิน ไม่ได้อยากดูแลป้าจริงๆ ป้าเชื่อว่าทีมคุณชัยนะคะจะเป็นที่พึ่งให้ป้าได้ดี อยู่กับคนไทยได้กินอาหารไทย ได้มีคนพาไปโรงพยาบาล ได้มีคนมีใครสักคนอยู่ข้างๆ เวลาป้าไม่สบายถึงวันสุดท้ายของชีวิตป้าก็อยากตุยที่เมืองไทย ดีกว่าตุยอยู่ที่นี่คนเดียวโดยไม่มีใครรู้เลยค่ะ ขอบคุณคุณชัยและทีมงาน นะคะ ที่ยังเป็นที่พึ่งให้คนต่างแดนนะคะนี่คือความรู้สึกเนาะนี่คือความรู้สึกและไปเจอคอมเมนต์นี้บอกเลยในความรู้สึกเดียวกันเลยนะคะ ขออนุญาตหยิบยกเนาะเราอายุหกสิบสี่ปีมาอยู่เยอรมนี ยี่สิบปีตอนนี้ย้ายมาอยู่เมืองไทยได้หกปีแล้วอยู่จังหวัดน่านค่ะตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะกลับมาเมืองไทยเหมือนกันนะคะแต่เรื่องมันยาวเราเป็นคนแก่ นะคะในครอบครัวแฟนของสามี แฟนของแม่สามีอายุร้อยหนึ่งปีไม่จดทะเบียนสมรสท่านต้องไปอยู่บ้านพักคนชราลูกหลานแก่ไม่ได้มาหาดูแลแต่เราเพิ่งเป็นสะใภ้ คนนอกแท้ๆจิตใจหดหู่ก็ไปดูแลแกบ่อยๆคนไทยเนาะอดทนกับคนแก่ได้คนอายุร้อยกว่าปีเกิดในสมัยสงครามเจอกันคุยกันแต่เรื่องเก่าภาพในบ้านของบ้านพักคนชราที่นั่นคุณตา คืออาหารกลางวันก็ได้กินบ้างไม่ได้กินบ้างคนทำงานในบ้านพักคนชราเยอรมันเขาไม่เดินนะเขาวิ่งแข่งเวลาฉะนั้นจะมาเอาใจคุณตาคุณยายเหมือนบ้านเราอย่าหวังถึงเวลาเสิร์ฟเอามาวางหากไม่กินถึงเวลาเก็บยากินมั่งลืมมั่งหากเขามีเวลาเขาก็จะป้อนให้บ้างถึงบ่ายเขาก็เข็นรถพาออกไปทำกิจกรรมรอบนอกร้องเพลงตบมือหน้าตาไม่ค่อยมีความสุขกันเลยยิ่งพอเห็นเราไปเยี่ยมแม่ แม่สามีสุดท้ายก็ไปอยู่บ้านพักคนชรา สายตาพวกเขาดูเศร้าหมองมากเลยยิ่งคนที่ไม่มีใครไปเยี่ยมยิ่งหดหู่น่าสงสาร เนื่องจากคุณตาเป็นคนแก่ที่ดื้อ เจ้าหน้าที่จึงไม่อยากเข้าใกล้แก สุดท้ายที่เห็นตอนเราไปเยี่ยมคือคุณตานอนครึ่งตัวอยู่บนเตียง อืม กางเกงใส่ข้างหน้าข้างหลัง อืม ขาอยู่บนพื้น ตัวเขียวฟกช้ำ คง เอ่อ เป็นร่องรอยจากการชนและล้ม เราจึงรีบช่วยยกขาแกขึ้นเตียง พอแกเห็นเราก็ยกมือไหว้สีหน้าดีขึ้น สุดบอกว่าขอบใจนะ อ่า ที่เธอมาเยี่ยมฉัน เราถามว่าคุณตากินอะไรหรือยัง แกบอกว่าไม่ได้กินมาสองวันแล้ว เราเลยป้อนองุ่นที่ซื้อมาคอยป้อนแกกิน แกก็กิน เหมือนคนหิวมาก อยู่สักพักหนึ่ง แกขอบใจและขอบใจไปถึงสามีเราที่อนุญาตให้เราไปเยี่ยมเขาไม่ถูกกัน สุดท้ายในคืนนั้นแกเสียชีวิตค่ะ ในเยอรมันหากคุณเป็นผู้ป่วยติดเตียงต้องจ้างแพงมาก หากไม่มีเงิน อย่าให้ใครมาช่วยเหลือหรอก อืม เขาก็เอาไปรอตายในบ้านพักพิง ถึงตอนนั้นพอเดินไม่ได้แล้ว แม้แต่ตุยก็ไม่มีใครช่วยเหลือได้ แต่แม้แต่เจ็บและขอมอร์ฟีนก็ยังไม่ได้ บางคนร้องอยู่แต่ว่าช่วยด้วย ช่วยด้วยก็ไม่มีใครสนใจ นี่แหละคือจุดเปลี่ยนของชีวิตเราไง ก็ขอกลับมาตุยที่เมืองไทยหากยังไม่ตุย และยังทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติได้บ้างก็ยินดี ลูกหลาน ญาติญาติ แม้จะอยู่เอ่ยกันต่างเมืองก็ยังรู้สึกว่าใกล้กัน จะให้จะไปหากันเมื่อไหร่ก็ได้ อยู่ใกล้กันก็มีความเป็นส่วนตัวสูงในระดับหนึ่งนะคะ อยู่ไกลกันเนาะ กับบ้านเราเถอะถึงถูก คิดถูกแล้วที่อยากจะมาอยู่น่าน ที่นี่ชุมชนเข้มแข็งนะคะ และเรามีความเมตตาให้เกียรติคนชราต่อคุณตาคุณยายนะ มีอสมคอยเยี่ยมเยียนถามไถ่เพื่อนบ้านก็คอยดูแล และข้าวแกงกันกินตามชนบทสมัยก่อน น่านนานเนิ่น เมืองเล็กที่ไม่วุ่นวาย วางแผนชีวิตให้ดีนะคะ แล้วกลับมาอยู่บ้านเช่าหรืออยู่บ้านพักคนชรา ค่อยๆตัดสินใจ อย่ารีบค่ะ หากจะมาเที่ยวก่อน ทดลองอยู่ชอบจริง จึงค่อยตัดสินใจเป็นกำลังใจให้นะปลอเรื่องนี้เราได้เห็นได้เจอมา อาจจะไม่เหมือนกับเรื่องที่คนอื่นได้เจอ ฉะนั้นทุกอย่างคืออ่าคอหอสทต่อเหรอค่ะนะฮะประสบการณ์เนาะแค่อยากเล่าสู่กันฟัง อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะฮะจริงๆในณสุดท้ายแล้วอ่ะการที่เราไปอยู่ต่างแดนบ้านพักคนชรา อย่าลืมว่าฝรั่งเนี่ยทำงานก็คือแค่ทำงานดูแล วิ่งจริงๆจะมีใครมานั่งเอาอกเอาใจนะคะถึงบอกว่าลูกสาวทำงานบ้านพักคนชราเนี่ย คนแก่อืมจะติดแกมากเพราะว่าอย่างน้อยก็ อ่อนน้อมเนาะยายจ๋าจะสอนลูกเสมอว่าทำงานในหน้าที่ดูแลคนแก่อ่าให้คิดถึงปู่ย่าตายายอืมทำงานไปได้เงินไปด้วยได้บุญไปด้วยให้คิดถึงอย่าได้ทำในสิ่งไม่ดีนะคะลูกสาวบอกว่าบางคนแก่บางคนก็ต้องดุนะแม่เห็นเราหัวดำเห็นเราเป็นขี้ข้าอืมลูกสาวก็จะตอบว่าฉันไม่ใช่ขี้ข้าเธอนะฉันเป็นคนดูแลเธอถ้าเธอไม่น่ารักฉันก็จะไม่ดูแลเธอฉันจะยกให้ฝรั่งอีกคนนึงเขาบอกอู้โอ้ no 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 แล้วเขาก็จะอ่อนลงนะคะเพราะอย่างน้อยลูกสาวไปนี่เขาก็จะกอด ละมุนละไมเพราะคนไทยก็ยังมีคำว่าโอบอ้อมอารีนะคะทุกคนจริงเห็นด้วยนี่คือความรู้สึกที่ทรมานหัวใจสำหรับหลังจากชีวิตบั้นปลายถ้าไม่มีลูกหลานอยู่ที่นี่นะทุกคน เออตัวคนเดียวเนี่ยได้เงินเกษียณได้เงินไม่ไม้การกลับไปอยู่บ้านเรากลัวที่จะอยู่กับครอบครัวไปอยู่อีกจังหวัดหนึ่งอย่างน้อยมันก็เป็นช่องว่าง อืมไม่ต้องมาเจอกันทุกๆวันคิดถึงก็เรียกเข้าไปหาได้แต่ถ้าไม่คิดถึงเราก็อยู่ของเราและอีกอย่างหนึ่งศูนย์อสมการดูแลแต่ละจังหวัดเดี๋ยวนี้แต่ละอำเภอแต่ละตำบลก็ถือว่าดีมากๆนะคะถ้าเราไม่คิดมากก็คือบ้านเราอาหารไทยอืมอากาศแบบบ้านเราและเรียกใครจ้างใครมาดูแลก็ยังอยู่ในนาราคาถูกอยู่ที่นี่ถึงแม้มีเงินแสนทำไม่ได้นะคะเงินเดือนเราบางทีเข้าบ้านพักคนชราไม่ได้ เนาะอืมก็ต้องลำบากกันหน่อยเดียวดายจริงๆสำหรับชีวิตผู้หญิงตัวคนเดียวในต่างแดนบ้านใหญ่ที่ผัวทิ้งไว้แต่ค่ารับผิดชอบสูงหงอยเหงามองหาใครไม่มีเศร้าเด้ทุกคน อืมเห็นด้วยก็ขอให้คุณป้าเนาะได้กลับเมืองไทยไวๆยายจ๋าเชื่อเลยถ้าคุณชัยได้เข้าช่วยเหลือแล้วก็คงไม่นานที่จะได้กลับนะคะอืมแต่เรื่องขายบ้านมันก็ไม่ใช่ปุ๊บปั๊บเนาะก็คงถ้าป้าจะกลับก่อนก็คงจะต้องเคลียร์กลับก่อนนะคะแล้วก็อ่าทำสัญญาสัญญาขึ้นขาย เพื่อที่จะไปอยู่บ้านเราเนาะขอให้ป้าสุขสมหวังนะคะสุขภาพแข็งแรงเด้อความสุขแท้จริงที่บ้านเราไม่หงอยเหงาเข้าวัดเข้าวาได้พูดภาษาไทยโอ้ยลืมเจ็บลืมป่วยวะนะเพราะอย่างน้อยเราก็มีเงินก้อนมีเงินเดือนเป็นแสนอยู่เมืองไทยเราอยู่สบายป้าเอ้ย